ไม่เล่าไปหวัดแล้วเนาะ <laughs> นิดนึง แม่หนิมเป็นคนจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นลูกชาวนานะคะมาทำก่อสร้างแล้วก็มาค้าขายนะคะตอนนี้ก็มาซื้อบ้านอยู่ที่ชลบุรีค่ะ ตอนนี้เป็นคนชลบุรีแล้วค่ะมาอยู่30 ปีแล้วนะคะ ถามว่าเข้ามาตรงนี้นะคะชอบไหมไม่เคยชอบ เพราะไม่ชอบตื้อคนและไม่ชอบขายของแต่ชอบขายของตลาดนัดเพราะซื้อตรงๆ คำว่าแม่ค้าชอบขายของอยู่แล้วแต่ถ้าเครือข่ายเราคิดไปแล้วไงเราคิดไปแล้วต้องไปตื้อไปง้อเขาคือไม่ชอบในตัวเองเป็นคนพูดตรงและพูดไม่เพราะจะไปขายใครไม่ได้แน่ๆ ค่ะแม่หนิมมาจากสุขภาพนะคะสุขภาพที่เป็นหลายๆอย่างความดันไมเกรนทุกอย่างเลยนะคะ มากินจมูกข้าว จากอาจารย์โกวิทหรือคุณวราพรเนี่ยนะคะไปแนะนำ ถามว่าตอนแรกเลยอะคือสินค้าพอสินค้าใช้ดีแล้ว วันนั้นคุยกับอาจารย์โกวิทกับคุณวราพรอาจารย์บอกอยากกินยาฟรีไหม ใครก็อยากกินฟรีอยากได้เงินไหมอยากได้ทำยังไงเข้าเรียนรู้ เราก็เข้าเรียนรู้แล้วชอบเรื่องเงินอยู่แล้วอย่างอื่นไม่ได้สนใจ <laughs> ชอบเรื่องเงินพอเรามาดูแล้วอ้าว เราแบบนี้เราได้ทั้งหมดเลยสุขภาพก็ได้ตอนนี้สวยไหมคะ อายุจาก60แล้วนะเห็นปะสุขภาพอ่ะซื้อเอามาก่อนนะถ้าคนเราอ่ะสุขภาพดีอะไรมันก็ตามมาหมดแหละทั้งสุขภาพทั้งเงินทั้งเวลาเราที่ได้ตรงนี้ถือว่าใช่เลยอ่ะ พอเราได้เรียนรู้แล้วก็ทำกันนะคะ ตอนแรกเลย15 วันก็ได้12 วันได้ 5,000 แล้วมันก็ขึ้นขึ้นตลอดเนี่ยคือมันใช่เลยอ่ะ แล้วพอเรามาคิดว่าตัวเราเนี่ยดีทั้งหมด แล้วทำยังไงที่มันได้เงิน เรากล้าไหมคะ กล้าที่จะบอกคนอื่น บอกแล้วให้เขาทำเหมือนเราเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าถ้าเราไปบอกคนอื่นตรงเนี้ยถือว่าเราได้บุญเลยนะ เพราะบางทีเราไปแนะนำเขาเนี่ย เขาสุขภาพไม่ดี เราเอาสุขภาพให้เขา แต่คนไหนเขาอยากต้องการเงินเราก็ให้เขาได้อะ ลองดูซิว่าเอ็มสตาร์เนี่ยให้หมดทุกอย่างเลย อยากได้เที่ยวก็เที่ยวใช่ไหมคะทุกคนผ่านมาดีได้เที่ยวกันหมดแหละอย่างไม่หนิมนะไปสปอนเซอร์ใครอะถามว่าทำไมกล้าปิดเพราะเรากล้า จากตัวเราที่จะให้เขาแล้วเราเชื่อหรือเปล่า เราเชื่อร้อยเราเต็มร้อยเลยแต่เชื่อ50มันพูดไม่ค่อยออกไง จริงไหมคะถ้าเราจะทำอะไรอะเอาให้มันเป็นร้อยไปเลยอะแล้วมันทำครั้งเดียวจบอะ ถ้าเราทำแล้วทำอีกเนี่ย มันไม่ใช่แล้วเพราะตอนนี้แม่หนิมสตาร์ทจริงๆเพราะว่าอยากให้มันจบเพราะเราอายุมากแล้ว อยากทำบุญอยากเที่ยวแล้วมันได้ทุกอย่างอะ อย่างคนเนี้ยที่ไปแนะนำเขาเนี่ย แม่หนิมตามเขา2 ปี สมัครให้เพราะอะไรอ่ะเขาเป็นนักธุรกิจเลยละคนเนี้ยเป็นผู้แนะนำแม่หนิมมา2 ปีจากยักษ์ใหญ่ เราไม่เป็นแต่คนนี้สอนเหมือนพี่สาวอะ ให้จากใจจริงเลยเราก็เห็นว่าตรงเนี้ยมันได้อะเราก็ไปแนะนำสมัครให้สมัครเพราะความเกรงใจไงเหมือนสมัครให้น้องสาว พอสมัครปุ๊บกินจมูกข้าวไป2 กระปุกไม่ดีเลย ไม่ดีเพราะเขาไม่ได้สนใจตรงนี้ไม่จริงไม่จังเราก็อ่ะไม่สนใจตรงนั้นก็ปล่อยก่อนเพราะคนเราอ่ะถ้าใจเขาไม่มาไม่ต้องไปดึงเขาหรอกปล่อยเขาให้เห็นเราดีกว่า พอเข้าปีที่1ปีที่2จะต่ออายุ พี่ไม่ต้องต่อแล้ว พอพี่ต่อไปนะพี่ก็ไม่ได้อะไรไงเพราะเรารู้อะ เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูขอครั้งเดียวพี่กับน้อง เชิญมาบ้านอาจารย์กองคำ พี่ถ้ามันไม่ดีพี่ก็ไม่ต้องทำถ้ามันดีพี่ทำก็หนูนะเอาเต็มร้อยเลยเราก็คุยกับคุณกนิกา พอคุยพอมาปุ๊บเฮ้ยมันง่ายว่ะไอ้หนิมตอนแรกทำไมไม่งี้กับพี่ไม่ยอมมาดูอะเนี่ย พอตอนนี้มาทั้งหมดเลยน้องสาวลูกสาวจบ นอกมาทางนั้นเลยนะตอนนี้ลุยหมดเลยน้องโชว์จะพาเพื่อนมาบ่อย แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาพี่สาวมาจากนอกอีกคนนึง พี่ของแฟนเครือข่ายจะจ๋าเลย จะมาที่บ้านอาจารย์กองคำนะคะ อันนี้ถือว่าสุดยอดถ้าเรากล้านะคะแล้วก็ชวนเขา
กดไฟครับ กดไปทางซ้ายครับอย่ากดตรงกลาง
กดไปทางซ้ายใช่ไหมคะ
อันนั้นกดไฟ
กดไฟ นะคะ <laughs> จังหวะดีมากเลยอาจารย์ เมื่อกี้นี้2 ปีนะคะ แล้วเรากล้าอีกคนนึงคนนี้บอกได้เลยขายของมาตั้งแต่ ตลาดนัดครั้งแรกเลยรู้จักกัน เป็นคนขายเป็นจัดนัดชวนแม่หนิมมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยไม่ได้สนใจเพราะไม่ชอบมันต้องไปตื้อคนไง พอเราเห็นว่าตรงนี้ใช่เราก็ไปตามเขา คนนี้บอกเลยว่าทำเยอะมากแต่ชอบลงทุนวันหนึ่งเราโทรตามนั่นบอกว่าโอ้ไม่เอาหรอกหนิมมาชวนแต่ของไอ้หนิมอะไปมาดูของพี่อะพี่เหนื่อยแล้วทำกับคนอะเพราะเขาทำเป็นสิบสิบปีนะทุกๆบริษัททำกับคนน่ะเหนื่อยแล้วไม่เอาใช้เงินทำเงินใช้เงินทำดีกว่าบอกพี่ใช้เงินทำอะพี่ล้านพี่จะได้ล้านพี่ลงไปทุนกี่ไปกี่ล้าน เราก็บอก มันนั่นแหละแต่มันเหนื่อยเอาอย่างเงี้ยพี่ แลกกันเขาจะแลกกันบอกไปแต่ไปก็หนูก่อนไปบ้านอาจารย์ของคำเดี๋ยวหนูจะไปด้วย พอมาปุ๊บ เอ้ามันคนละอย่าง เขามาตอนแรกเขาบอกถ้าไปรู้ว่าเอ็มสตาร์ไม่มาเพราะเขาเคยทำแล้วแต่เขาไม่ได้ตังค์ เนี่ยคือเราให้เห็นชัดแล้วเรากล้ากับเขาเนี่ยคนเนี้ยก็สมัครและอีกคนนึงน้องอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้เจอที่สาขา น้องเขามาถาม แม่หนิมก็บอกกับเขาว่าเขาถามบอกป้าทำตรงนี้เป็นอาชีพไหมทำอาชีพเลย หนูว่าหมดอายุหนูกินจมูกข้าวอยู่ แต่หนูเคยไปถึงสำนักงานใหญ่นะหนูว่ามันใช่เลยอะแต่หนูหมดอายุแล้วหนูจะทำยังไงไม่ต้องทำอะไรหรอกลูกบัตรประชาชนมีไหม ถ้ามีมาสมัครเดี๋ยวป้าจะแนะนำแล้วไปเจอกันวันที่6ที่7สำนักงานใหญ่แล้วหนูจะรู้ว่างานเขาจะเริ่มยังไง แล้วก็คุยกับเขาเนี่ยคือ สมัครเรียบร้อยแล้วอันนี้คือลูกที่สาขาเลย นะคะ และนี้คือความที่ว่าไม่เห็นบ้านอาจารย์กองคำวันนั้นแล้วเขาก็ไปแนะนำ upline ใหญ่เขาเลยคนเนี้ย ทำหลายๆบริษัท ลงทุนครั้งหลัง2 ล้านบาท2 ล้านบาทวันนั้นไปแบบตอนนี้เขากำลังเปิดร้านอาหารอยู่ตรงบางปะกงคือเขาบอกว่าเขาทำตรงเนี้ยคือแบบว่าเขารวยมาจากนี้เขาเคยอยู่ที่อมตะเขาทำมา3 ล้านแล้วแต่พอทำดีแล้วเจ้าของก็เอาคืนไงมันลงทุนบ่อยเลยวันนั้นก็ไปคุยแล้วก็นั่งคุยแบบ ไม่ได้จะคุยเรื่องธุรกิจนะ คือคุณกุลเขาพาชนเลยอะ บอกคนนี้ลงทุนเยอะมากเลยนี่บอกอ่ะงั้นเหรอก็คุยกันเขาก็เห็นหน้าเขาบอกพี่อายุเท่าไหร่บอก59แล้วโอ้โหหนูแค่40นั่นเองทำไมพี่ผิวดีจังอ๋อพี่ดูแลสุขภาพ แล้วเขาก็บอกโอ้เขาก็ดูแลนะพี่กินอะไรก็บอกเขาโอ้ยหนูเคยกินแล้วเอากินแล้วแล้วกินอีกไหมกินแต่ไม่ได้ทำธุรกิจเอาไม่เป็นไรสมัครกินก็ได้ แล้วบอกเอ้าแล้วบอกทำเป็นโครงการระยะสั้นๆพอพี่กุลเขาโทรไปหาแล้วไง ทำอะไรก็เปิดโน้ตบุ๊กให้ดูเลย เอ้าซื้อกินซื้อใช้พี่อย่างนี้แค่นี้เหรอบอกแค่นี้เอาเวลาหนูทำลงก่อนเนี่ย3 ปีหนูไม่ได้ตังค์ น้องรู้แผนไหมไม่เห็นเขาบอกอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกพอบอกจบแม่หนิมก็ปิดในชุดที่5เลย พอเขาใช้นี่ทุกตัวเลย ก็ถือว่าอันนี้ก็เดี๋ยว ตรุษจีนแล้วเนี่ยก็จะชวนมาบ้านอาจารย์กองคำพอนี้รับปากแล้วแล้วคุณกุลก็บอกไอ้หนิมทำไมกล้าจังวะบอกว่าคนเนี้ยพี่ชวนไปไหนไม่ไป เพราะเขาพูดมาคำหนึ่งเราก็จำเขาไว้อะเขาอยากได้เงินหลายๆกระเป๋าแต่เขาอยากนั่งอยู่บ้านได้เงินผมบอกพี่ บอกน้องมีนะที่นั่งได้เงินคืออาจารย์กองคำไงวันละ60,000เขาอยู่กับบ้านเลยเขาทำยังไงอะไปดูเอง เนี่ยก็คือให้เขามาดูที่บ้านอาจารย์กองคำ อันนี้คนแรกตอนนั้นแม่หนิมขายกับข้าวอยู่ในเคหะ ที่ให้ใช้ยาสีฟันยักษ์ใหญ่หลอดหนึ่งแล้วก็เอาไปสมัครแต่ตอนนั้นไม่ได้ทำธุรกิจนะ แต่ใช้เขาตลอดแต่ยาสีฟันเขาใช้ดีมากไอเราก็เอ้ยยาสีฟันใช้ดีแต่มานานอ่ะพอสั่งทิ้งพอชื่อจันบอกนานบอกว่าจันเอายาสีฟันให้พี่หน่อย7 วันก็แล้วโอ๊ยไม่เอาดีกว่าซื้อยากแต่เราติดใจนะยาสีฟันเขาตอนนั้น ตอนนี้เขา ทำธุรกิจเลย พอมาตอนหลังแม่หนิมขายผ้าเนาะเขาก็ไปเที่ยวที่ตลาดนั้นเขาก็เห็นเราขายผ้าดีเขาบอกโอ้พี่หนิมขายผ้าดีเนาะ เดี๋ยวจันทำมั่งดีกว่าเป็นเสริมๆเขาก็ซื้อเล็กๆน้อยๆมาตอนนี้ร้านใหญ่ เพราะอะไรอ่ะไม่เล็กไม่น้อย เขาเห็นเราได้ไง แล้วต่อแต่แฟนเขาข้าราชการนะมีเงินเดือนเป็นแสน มีลูก2 คนนี่คือการสนิทสนมกันตอนที่เราอยู่ เคหะตอนนั้นไปเช่าบ้านเขาอยู่ แล้ว มีวันหนึ่งที่ ไปคุยกับเขามั่นใจนะเอ๊ะจะวันนี้จะออกไปหาใครนึกชื่อเขาได้ไง อ๋อไอ้จันอยู่เคหะเคยชวนเราทำ บริษัทแรก ไปหาเลย พอไปหาจันบอกโอ้ยพี่มีคนมาแนะนำเยอะแล้วบริษัทเนี้ยไม่เอาหรอกถ้าไม่ใช่พี่นะจันก็ไม่เปิดให้เข้าบ้าน เพราะว่าเราสนิทสนมกันตั้งแต่รุ่นขายกับข้าวไงเราบอกอ่ะไม่เป็นไรก็นั่งคุยไปนั่งคุยมาเขาก็บอกเนี่ยน้องสาวทำอยู่เพราะน้องสาวเขาอยู่ใต้ ของเต็มบ้านเลยแม่ก็ไม่กิน บอกเอาไม่รู้สิแต่พี่ทำตรงเนี้ยจันเชื่อไหมดูตัวพี่สิ พี่จันก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบแต่งตัวแล้วฝ้าเต็มหน้าแล้วอ้วนด้วยทำไมพี่มาเปลี่ยนแปลงแบบนี้เพราะบริษัทนี้ที่แน่ๆแล้วพี่มีรายได้ทุกเดือนเลย พี่ไปทำอะไรทำแบบไหนวันนั้นก็คุยแค่แป๊บเดียว เขาบอกรู้เนาะเครือข่ายถ้าพี่ทำก็ได้ตังค์บอกใช่ทำก็ได้ตังค์จันน่ะเป็นคนทำอยู่แล้วใช่ไหม จันไม่ต้องไปทำไหน ไปที่ไหนเพราะว่าแฟนจะไม่ให้ออกจากบ้าน ตอนนี้เขาอายุมากแฟนเขาอยากให้ดูแล เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วจัน ก็กดให้เขาดูว่าจะสั่งของแบบไหนทำยังไง แล้วก็บอกว่า night cream เขาเป็นคนเป็นช่างเสริมสวยไง เราก็แนะนำพวกแอดนี่ให้เขาพอก็เห็นแล้ว เราบอกเอ้ยตอนนี้มีโปรนะ ถ้าจันไม่เอาวันนี้นะ5,000 กว่าเลยนะแต่ละชิ้นแต่ถ้าเอาวันนี้5,000เหลือ3,000พอดีเลย วันนั้นเขาก็ปิดด้วยเครื่องสำอางเนี่ย ถ้าเรากล้านะเพราะลุงก่อนบอกเลยว่าแม่หนิมไม่ค่อยกล้านะ เพราะว่าจะเอาแค่พื้นฐานตัวเองมีความรู้แค่เนี้ย จะเอาแค่เนี้ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเปลี่ยน เราต้องกล้าเพราะอะไรเราเชื่อมั่นเข้ามากี่ปี เราไม่เชื่อมั่นเราต้องกล้าและเชื่อว่าที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำได้แล้วก็ทำให้แบบไงเวลาไปคุยกับเขาอะคุยด้วยมีพลังเพราะเราให้คิดว่าเราให้เขาอะเราไม่ได้ไปเอาจากเขา นี่แหละตอนนี้เลยแม่หนิมออกทุกวันเพราะอยากอะไรวะเพราะอยากจะเป็นรูบี้และจะจบสิ้นปีนี้ยังไงก็ไดมอนด์แน่นอนค่ะ